คุณผู้ชมครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาในสนาม Zandvoort ประเทศเนเธอร์แลนด์ เราได้เห็นการแข่งขันฝึกซ้อมที่ดุเดือด และความเร็วของทีมแมคลาเรนที่ทำให้แฟนๆ และคู่แข่งต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด ในบทความนี้เราจะเจาะลึกทุกประเด็น ทั้งความโดดเด่นของนักขับ การเปรียบเทียบทีม ยุทธวิธีรอบฝึกซ้อม และการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการแข่งขันสุดสัปดาห์นี้ ใน FP1 และ FP2 นักขับหนุ่มแลนโด นอริสทำเวลาต่อรอบดีที่สุดทั้งสอง session แสดงให้เห็นว่าแมคลาเรนไม่ใช่เพียงทีมที่ทำเวลาได้ดีช่วงสั้นๆ แต่มีศักยภาพแข่งขันยาวๆ FP1 นอริสทำเวลาต่อรอบดีที่สุด แม้ว่าทีมอื่นพยายามทดสอบการตั้งค่าและยางใหม่ FP2 แม้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไป นอริสยังคงเป็นผู้นำทำให้เห็นถึงความสามารถควบคุมรถในโค้งซับซ้อนของ Zandvoort คำถามที่น่าสนใจสำหรับแฟนๆ คือ อะไรคือจุดแข็งหลักของนอริสที่ทำให้เขาโดดเด่นมากขนาดนี้ คำตอบส่วนหนึ่งคือ การจัดการยางอย่างชาญฉลาด และการอ่านสภาพถนนแม่นยำ ไม่เพียงแค่นอริส แต่ออสการ์ พาสตรี นักขับรุ่นใหม่ของแมคลาเรนก็ทำผลงานน่าประทับใจเช่นกัน การวิ่งแบบระยะยาว พาสตรีสามารถรักษาความเร็วต่อเนื่องและลดการสึกหรอของยางได้ดี การปรับตัว เขาสามารถปรับการตั้งค่าแชสซีตามสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปใน FP2 ได้อย่างรวดเร็ว นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าแมคลาเรนไม่พึ่งแค่นอริส แต่มีความแข็งแกร่งจากทั้งสองนักขับ ข้อมูลเชิงลึกจากวันศุกร์เผยให้เห็นว่าทีมแมคลาเรนมีความได้เปรียบหลายด้าน การวิ่งระยะยาว แมคลาเรนเร็วกว่า เมอร์เซเดส 0.23 วินาที การวิ่งแบบจำลองการเลือกตำแหน่งโพลแมคลาเรนมีศักยภาพค่อนข้างสูงในการคว้าตำแหน่งนำ แล้วทีมอื่นจะสามารถหายุทธวิธีมาชดเชยความเร็วนี้ได้หรือไม่ แม้แมคลาเรนจะดูแข็งแกร่งแต่ FP2 แสดงให้เห็นว่าอัสตันมาตินและเมอร์เซเดสไม่ใช่คู่แข่งที่ง่ายดาย เฟอร์นันโด อลอนโซทำเวลาใกล้เคียงนอริส แสดงให้เห็นศักยภาพของทีมในการกดดันแมคลาเรน เมอร์เซเดสและเรดบูลแม้จะช้ากว่าเล็กน้อย แต่มีความเสถียรและวิ่งระยะยาวได้ดี ทำให้เหล่าแฟนๆ ได้ลุ้นกันว่า การต่อสู้ในวันเสาร์และอาทิตย์จะเข้มข้นแค่ไหน สนาม Zandvoort เป็นสนามที่มีโค้งซับซ้อนและทางตรงสั้นทำให้ทีมต้องใช้ยุทธวิธีเฉพาะ โค้ง banking การใช้โค้งแบบ banking ช่วยให้รถคงความเร็วสูงในโค้งได้ โค้งแคบและโค้ง S นักขับต้องมีความแม่นยำสูงในการควบคุมรถ
โค้งสุดท้ายก่อนทางตรง การออกโค้งเร็วช่วยเพิ่มเวลาต่อรอบ แล้วแม็คลาเรนมีวิธีการปรับแชสซีให้เหมาะกับ Zandvoort อย่างไร คำตอบคือการปรับสปริงและแรงกดรถให้สมดุลกับโค้ง banking และโค้ง S ข่าวคาดการณ์ว่าสภาพอากาศในวันเสาร์อาจมีฝนตก ซึ่งจะทำให้การแข่งขันเปิดกว้าง ความท้าทายสำหรับแม็คลาเรน การจัดการยางบนถนนเปียกอาจลดความได้เปรียบ โอกาสของทีมอื่น ฝนสามารถสร้างความไม่แน่นอนและลดความได้เปรียบของทีมผู้นำ นี่ทำให้เราเกิดคำถามสำคัญว่า ฝนจะเป็นตัวแปรพลิกเกมการแข่งขันหรือไม่ วิเคราะห์ยางและยุทธวิธี ยาง soft ให้ความเร็วสูงสุดต่อรอบแต่สึกเร็ว ยาง medium สมดุลระหว่างความเร็วและความทนทาน ยาง hard ช้ากว่า แต่สามารถวิ่งระยะยาวได้ แม็คลาเรนดูเหมือนจะใช้ยาง medium ใน FP2 เพื่อจำลองการแข่งขันระยะยาว ขณะที่ Mercedes และ Aston Martin ทดสอบยาง soft เพื่อชิงตำแหน่ง pole คุณคิดว่ายุทธวิธียางใครจะให้ผลดีที่สุดในวันแข่งขันจริง วิเคราะห์การตั้งค่าเชสซีแม็คลาเรนปรับเชสซีให้นุ่มขึ้น เพื่อให้ควบคุมรถในโค้งซับซ้อนง่ายขึ้นอัสตันมาตินเน้นเชสซีแข็ง เพื่อเพิ่มความเร็วทางตรง เมอร์เซเดสปรับความสมดุลกลาง เพื่อให้คงประสิทธิภาพทั้งโค้งและทางตรง คำถามคือเชสซีแบบไหนเหมาะกับ Zandvoort มากที่สุด คำตอบอาจอยู่ที่สภาพอากาศและการจัดการยาง ใครจะเป็นตัวแปรสำคัญ อัสตันมาตินอาจกดดันแมคลาเรนด้วยความเร็วโค้งและประสบการณ์ของอลอนโซ เมอร์ซิเดสแม้จะช้ากว่า แต่มีความเสถียรและวิ่งระยะยาวได้ดี เรดบูลความเร็วทางตรงดี แต่โค้งซับซ้อนอาจเป็นข้อจำกัด คุณคิดว่าใครจะสามารถพลิกสถานการณ์และแซงชิงตำแหน่ง pole ได้ สรุปแนวโน้มการแข่งขันสุดสัปดาห์ แมคลาเรนมีศักยภาพสูงและนอริสยังเป็นตัวเต็งใน pole อัสตันมาติน เมอร์เซเดส และเรดบูลยังมีโอกาสพลิกเกม ขึ้นอยู่กับยุทธวิธีและสภาพอากาศ สภาพอากาศ ฝนอาจเป็นตัวแปรสำคัญ สุดท้ายคำถามสำคัญของแฟนๆ ใครจะคว้าชัยในดัตช์ กรังด์ปรีซ์ 2025 แมคลาเรนจะรักษาความได้เปรียบไว้ได้หรือไม่ หรือฝนจะเปลี่ยนแผนการเล่นทั้งหมด